พบกับช่องพี่ดอยน้องเล็กแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะมา ปิ้งปลากันนะคะ
ร้อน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 
ร้อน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 นะคะ
เอากันไม่ชูหักอะ
นั่งเยอะเยอะ ได้ปลาเลยแน่ นี่ปลา ปลาเลย ปลาขาวไทยนะคะ แล้วก็ปลาช่อนนะคะปลาขอ ปลาขอใหญ่มาคือทอดปลาเข็งนี่ นี่คือปลาเข็งนะคะ
หากินโตก็ดี
เอาแล้วนะคะ ปิ้งปลาตอนเที่ยงนะคะ นี่ ปลาเข็งนะคะปลาเข็งห้วยนะคะเข็งหนอง
อยากกินปิ้งปลา
น้องฝนตามันคือเป็นสีแดงเนี่ย
ไม่ใช่ปลาเข็งอันนี้ปลาขาวไทยนะคะปลา
แดงนี้คือเป็นสีแดง
ปลาข้อใหญ่ ปลาข้อใหญ่
เลิศมันอันเป็นสีแดง
แล้วก็ปลาขาวไทย ฟินดูดูอีละพริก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 ดูดูเร็วๆโอ้ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
แม่เสื้อมันผิวมันแม่
พี่น้องหิมของเฮามันมันแห้งไวเนาะขิมเนาะ
โยสูงอากาศเอาอีก
เออ
มันถูกติ้ง
มันไก่
ปลาเค็งกับปลาขาวไทยนี่ยังเยอะนี่ ยังเยอะเยอะ กินที่บ่ไข่ปลา ปลาข้อใหญ่ คิดฮอดปลาเค็งนี่ปลาเค็งหอยน้องน้องได้ ยังละกินตัวเลอ
กินตัวนี้
กินปลาเค็ง
อืม
เอาน้องละกินปลาเค็ง
กับปลานี้
ปลาขาวไทยนี่
หมดแล้ว
กินปลา
อันนี้ปลาข้อใหญ่
ใช่กับปลานี้
โอเค
แล้วก็ก็กินสองอันแหละ
บอกกินนั่นแล้ว
นี่ก็กินสองอัน
กินสองอันนี่ดี
แม่ก็กินสองอัน
ไม่เอาอันนี้ก็พอไม่เอาเอาสอง
ฮะ
แตงมืออื่นยังโต
ว่าเลย
หนาวแน่นอน
มันก็ป้อนมาหลาย
ของนางนางกับฟินดูดูมันกับพี่ชุกเธอล่ะ ปวดจะจวด แต่มันแต่คิมนี่ตัวนี้เนี่ย ปวดจะจวดเลย ได้ใบปลานะวะ
ไม่ได้ไปป่าป่าทำไม
จุดจุดจวดจุดจวดพริกอีกพริกอีก อู้ปลาเข็งปลาเข็ง
มีปีนและอันนี้
ปีน
เอาตัวนี้ดิ
ปีนดูดูมันยังมีไม้ตอนนี้มันจะมันอยู่กลาง ไฟมันแรง
อันนี้ก็อยู่กลาง
มันจะไหม้นะคะ มันอยู่กลางอยู่กลาง นะคะก็ หิวโยหิวโย มาทานปิ้งปลาด้วยกันนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ ปิ้งปลา หนองนะคะ เพิ่งเอามาได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เผ็ด